แมทซัดโพสต์เด็ดภาพเดี่ยวอยู่จบข่าวรักร้าวสงกรานต์ทันที ยังคงเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ที่หลายคนสนใจติดตามอย่างต่อเนื่อง สำหรับเรื่องราวรักของดาราดังอ้ำ พัชราภาชัยเชื้อและหวานใจภพประธานวงที่ตัดสินใจยุติรักรอบสองกันไปแล้วท่ามกลางข่าวลือเรื่องมือ ที่สามและโยงไปถึงนางเอกดังมากมายหลากหลายคน ซึ่งทำเอาคนทั้งประเทศออกมาวิจารณ์เรื่องนี้กันอย่างล้นหลาม ที่สำคัญก็คือในเรื่องราวรักร้าวร้าวนี้มีชื่อของแมทภีรนีย์ นางเอกสาวชื่อดังมาเกี่ยวข้องด้วยและแม้ว่าทั้งตัวแมทแฟนหนุ่มอย่างสงกรานต์เตชะณรงค์ จะออกมาชี้แจงแล้วว่าเรื่องนี้ไม่มีมูล แต่ดูเหมือนชาวเน็ตบางรายจะไม่ปักใจเชื่อแถมยังปั่นเพิ่มอีกว่า แมทสงกรานต์เลิกกันแล้วแบบเงียบๆ กระทั่งล่าสุดสาวแมทเคลื่อนไหวอีกครั้งด้วยการโพสต์ภาพพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวเตชะณรงค์เพื่อฉลองงาน วันเกิดของสาวแจนน้องสาวของหนุ่มสงกรานต์พร้อมข้อความว่า Happy Birthday แม่แจนคนดีค่ะ ยืนยันว่าความสัมพันธ์และความรักของแมทกับสงกรานต์และครอบครัวยังเหนียวแน่นไม่ง่อนแง่นตามข่าวปั่นแน่นอนอด้านชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้แมทกันเป็นจำนวนมาก